กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้อง ทำเอาทางชาวเน็ตวิจารณ์ยับถึงเรื่องนี้ทันที เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ในส่วนของทางเพจอีเซียมเนาะพี่น้อง เพิ่นกะได้โพสต์แล้วก็พูดถึงในส่วนของทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง ล่าสุดจากทางที่พระเอกซันได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ กะประมาณว่าขอบคุณที่เมตตาและกะเอ็นดูว่าซั่นว่า และเดินเรื่องทุกอย่างให้แบบเห็นชัดๆว่าซั่นว่า จริงอยู่ที่นิ่งแต่ก็ทำหลังบ้านแบบเต็มที่ว่าซั่นว่า เซฟตัวเราคนที่เรารักและครอบครัวของเราว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า ปัจจุบันสำคัญเป็นสิ่งที่ควรให้ในทุกวัน ตื่นมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนว่าซั่นว่า เอาอดีตมาแก้ไขให้ดีขึ้น และดีกว่าเดิมว่าซั่นว่า แล้วก็ทิ้งท้ายแบบนี้ว่า ต่อยอดชีวิตและหาความสุขเข้าตัวทุกๆวัน อย่าทำให้ความสุขเราน้อยลงว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีในส่วนของทางคอมเมนต์ทางคุณแพรวพราวเนาะ เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่า ขอบคุณที่คอยเป็นเกราะกำบังให้ในทุกๆเรื่องนะคะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจได้หยิบยกในส่วนตรงนี้ขึ้นมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวทันทีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ถ้ากูเป็นผู้ชายโคตรเสียใจ ว่าซั่นว่า กูมาเป็นจุดๆๆ ว่าซั่นว่า เป็นเกราะกำบังแค่นั้นเองหรอ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC ก็เข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวทันที บอกว่า แน่ใจหรอที่เป็นเกราะกำบังให้ในทุกๆเรื่อง ว่าซั่นว่า ไม่ใช่ผู้หญิงหรอที่เป็นเกราะกำบัง เห็นออกตัวฟาดให้ตลอด ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเป็นไม้กันที่ราคาแพงคักเนาะ ว่าซั่นว่า คุณค่าที่คู่ควรมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า กำบังอะไรคะ เห็นเธอฟาดให้ผู้ชายตลอด ว่าซั่นว่า แล้วคนสาปเพราะการกระทำของตัวเองล้วนๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เขาหว่านพืชหวังผลยังไม่รู้อีก ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เกาะกำบังหรือเกาะกินกันแน่ ว่าซั่นว่า ถ้าเกาะกินน่าจะเหมาะกับคำนี้มากกว่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ทำเพื่อเงินไม่ต้องเสียใจ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า เกาะกำบังพะนะ ตั้งแต่คบกับยี่เกย์ยิ่งมีแต่คนชัง ว่าซั่นว่า ถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวพี่น้อง ทางชาวเน็ตบอกว่า เกราะกำบังหรือคนเกลียดชังกันแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด FC ในส่วนของคอมเมนต์แต่ละคนแต่ละท่านพี่น้อง ได้พูดถึงเรื่องดังกล่าว วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวยับทันทีพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฉะเดือดถึงทางพระเอกซันแบบนี้ทันที บอกว่า ไอ้ยี่เกพูดเยอะๆ อย่างนี้น่ากลัว ว่าซั่นว่า เก่งแต่เว้า ว่าซั่นว่า การกระทำน้อย บ่สมควรที่สิมาเป็นผู้นำ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ลั่นคำนี้ทันทีบอกว่า ทางพระเอกซันไม่สมควรที่จะเข้ามาเป็นผู้นำ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ถ้าผู้ชายนี่มีจิตสำนึก มันจะบ่เข้ามายุ่งเลย ว่าซั่นว่า เพราะว่าเขามีดราม่ากันอยู่ ถ้าไม่คิดเรื่องเดียวคือเรื่องเงิน จะไม่เข้ามายุ่งแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่า สงสารยี่เกนะ ว่าซั่นว่า ทางพอพอเอามาไว้แค่เป็นรอยผัวเก่าเท่านั้น ว่าซั่นว่า ที่จริงแล้วพอพออาจสิบ่ได้ฮักยี่เกก็ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นางถึงไม่สนว่ายี่เกจะเข้ามาหลอกหรือเพื่อเงินหรือไม่ นางมีแต่เดินหน้าต่อไป เพราะหวังที่จะทำลายผัวเก่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าทางแพรวพราวนี่เฮ็ดใส่ผัวเก่าได้ทุกวิถีทาง ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า ยี่เกจะเสียใจทำไมล่ะ เขามาแบบมีเป้าหมาย ว่าซั่นว่า ต่างคนต่างมีเป้าหมายของกันและกัน เสมอกันแล้วล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทางแพรวพราวนี่สิสื่อว่ามีผู้ชายคอยปกป้องหรือเปล่า ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าทางพระเอกซันนี่ นอกจากที่เขาสิเปรียบเป็นเกราะ ยังบ่เจ็บเท่าเขาเปรียบเป็นเงานะ ว่าซั่นว่า เป็นเงาไม่พอ เป็นรองคนเก่าอีกต่างหาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ถกกันพูดถึงเรื่องดังกล่าวทันทีเนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้อง กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า